วัดบ้านแกอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองศาลาการเปรียญที่หลอนที่สุดในประเทศไทยภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ถ่ายทำจากสถานที่จริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังศาลาการเปรียญเฮี้ยนหลังนี้นอกจากที่วัดจะมีงานจึงจะมีชาวบ้านมากันเท่านั้นแต่โดยส่วนมากวัดบ้านแกแห่งนี้จะไม่ค่อยนิยมจัดงานในช่วงเวลากลางคืนหรือหลังพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่าหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกดินไปแล้วมีคนเจอผีศาลาการเปรียญแห่งนี้ถูกสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2512 จนในปัจจุบันก็ยังถือว่าสร้างไม่เสร็จและมีการเปลี่ยนผู้รับเหมาไปแล้วกว่า100รายเมื่อผู้รับเหมาได้เข้ามาก่อสร้างศาลาแห่งนี้แล้วก็เป็นอันต้องเก็บของหนีออกไปกันหมดทุกเจ้าโดยมีเรื่องเล่าว่าคนงานบางรายได้มานอนเล่นอยู่บนศาลาแต่อยู่ดีๆก็มีคนมาปลุกบอกว่าท่านเจ้าอาวาสเรียกพอได้เดินไปหาท่านเจ้าอาวาสแต่ท่านเจ้าอาวาสกลับบอกว่าไม่ได้ให้ใครเข้าไปเรียกปัจจุบันศาลาแห่งนี้ก็ปล่อยให้ฝุ่นจับนอกจากจะมีงานสำคัญจึงจะมีการทำความสะอาดศาลาเพราะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ถ้าเกิดทำความสะอาดแล้วโดยไม่มีงานใดๆหลังจากนั้นไม่เกิน3วันถึง7วันจะต้องมีคนในหมู่บ้านหรือมีคนในละแวกใกล้เคียงตายทุกครั้งและมีการนำศพเข้ามาบำเพ็ญกุศลที่ศาลาแห่งนี้ทุกครั้งสาเหตุที่ศาลาแห่งนี้มีวิญญาณและสัมภเวสีจำนวนมากนั้นเนื่องจากมีความเชื่อกันว่าในสมัยก่อนที่นี่เป็นสถานที่เผาศพโดยใช้วิธีเผาแบบกองฟอนตั้งแต่โบราณโบราณจึงมีวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วจำนวนมากที่ยังมีห่วงยึดติดอยู่กับณสถานที่แห่งนี้ชาวบ้านบางคนที่มาทำบุญที่วัดก็เคยพบเจอวิญญาณคนโบราณเป็นผู้ชายนุ่งโจงกระเบนยืนอยู่และที่ใต้ถุนด้านล่างของเมรุที่สร้างติดกับศาลาการเปรียญแห่งนี้พบว่ามีจอมปลวกขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายกับโกศใส่กระดูกในทุกๆปีจะมีการจัดโต๊ะจีนผีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะได้รับผลบุญและกุศลให้ได้ไปเกิดซึ่งมีชาวบ้านที่ไปร่วมงานกันหลายคนต่างก็เห็นเหมือนกันว่าเห็นเด็กวิ่งลงมาจากศาลาแล้วหยิบอาหารพร้อมกับนมไปกินโดยที่ไม่ทราบว่าเด็กคนนั้นคือใครบางทีก็มีการถ่ายรูปด้วยกล้องฟิล์มหรือกล้องมือถือในสมัยนั้นติดดวงวิญญาณที่เข้ามาหยิบกินอาหารบริเวณโต๊ะจีนอีกด้วยเรื่องทั้งหมดนี้ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้นอกจากนั้นยังมีเด็กวัยรุ่นกลุ่มใหญ่จากต่างหมู่บ้านคิดอยากมาลองดีโดยพากันขึ้นไปลองของกันบนศาลาในช่วงเวลากลางคืนหลังจากนั้นไม่นานต่างก็พากันวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างโดยแบกเพื่อนคนหนึ่งที่หมดสติออกมาจากศาลาจนกลายเป็นที่เล่าขานของความเฮี้ยนของศาลาการเปรียญแห่งนี้ถ้าให้พูดไปตัวผมเองแอดมินช่อง The Shrineth ก็เคยไปที่วัดบ้านแกแห่งนี้และสัมผัสกับศาลาการเปรียญหลังนี้สิ่งที่ผมเจอครั้งแรกเหมือนมีเสียงดังคล้ายระเบิดตกลงกลางศาลาตอนนั้นเป็นเวลาช่วงโพเพ และยอมรับว่าตกใจกลัวสุดขีดส่วนในช่วงหลังที่ได้มีการเข้าไปมีครั้งหนึ่งผมเคยพบกับร่างไร้วิญญาณในชุดขาวลักษณะเป็นผู้หญิงสูงประมาณ160เซนติเมตรเดินอยู่บนหลังคาของศาลาและเดินอยู่ภายในตัวของศาลาซึ่งตอนนั้นน่าจะเป็นเวลาราวๆประมาณ 2 ทุ่มตรงซึ่งก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าเหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้เกิดจากสาเหตุใดกันแน่แต่เรื่องเล่าทั้งหมดที่ได้เล่ามานั้นเกิดขึ้นเมื่อ 7-8 ปีที่ผ่านมาแล้วเห็นจะได้ในปัจจุบันเองพระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสได้พัฒนาวัดและบูรณะสิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัดขึ้นมาใหม่และต้องบอกว่าไม่ได้น่ากลัวเหมือนดังสมัยก่อนที่เล่าสืบต่อกันมาแล้วและนี่คือเรื่องราวความหลอนของศาลาการเปรียญที่วัดบ้านแกต้องนับว่าเป็นสถานที่หลอนเฮี้ยนที่สุดในไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังชอบกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ